ทุกคนครับในที่สุดพื้นที่ที่ดุเดือดมากๆมาตลอดหลายวันในสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็คือพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับล่าสุดวันนี้กองทัพภาคที่หนึ่งประกาศเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วเมื่อเวลาบ่ายสองโมงครึ่งครับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาว่าได้ปฏิบัติการทางทหารยึดและควบคุมแนวรบในพื้นที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยสรุปนะฮะตอนนี้เราควบคุมพื้นที่ทั้งสามแนวรบได้แล้วคือบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงขณะที่เพจกองทัพบกทันกระแสก็บอกว่าในที่สุดหนองจานยึดได้แล้วกำลังวางลวดหนามควบคุมพื้นที่ส่วนข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับล่าสุดพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารได้โพสต์ว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงสมชถกข้อตกลงหยุดยิงยี่สิบเจ็ดธันวาคมรัฐมนตรีกลาโหมเตรียมลงนามวัดใจเจ็ดสิบสองชั่วโมงกัมพูชาทำได้จริงหรือไม่คาดจบก่อนปีใหม่ก่อนจะมีอีกโพสต์หนึ่งนะครับบอกว่าหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมง แฮชแท็ก จี บี ซี ไทยกัมพูชาแต่นี่เป็นเพียงการรายงานจากนักข่าวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรอการยืนยัน confirm จากทางกองทัพและรัฐบาลไทยอีกครั้งหนึ่งครับ